ใครขึ้นเยอะก็มีโอกาสได้เยอะใช่ไหม เฮ้ย แมงป่องว่ะ นี่ เกินไป ล่วงนะ ปุยล่วงนะ กัน ไม่มีสว่างอีก แรงนะแรงชิบหายเลยอ่ะจริง ถ้าเอาไปขึ้นแต่ผมมองว่าคุ้มแล้วอ่ะ ผมมองว่าได้มาเล่มหนึ่งอะเมื่อวานนะถือว่าโชคดีนะ เพราะว่าสองฝั่งเขาก็แย่งกันอะ ฝั่งเลสโซนชื่อเสียง นะครับเดี๋ยวเราไปบอทหาชื่อเสียงกันดีกว่า160สวัสดีคนดูนะครับ ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอ้ได้ตัวยังเลย นี่คือการปล้นมานะ นี่อะไรแน่นอน มีเงินรางวัลแล้วก็กิจกรรมอะไรต่างๆที่กำลังจะเข้ามานะครับผมก็รอแจกพวก ชาวซิลเรโทรอยู่นะครับผมก็อยู่กับเรโทรไปนานๆนะครับผมก็ไว้เจอกัน stream หน้าก็ กว้างโลกไฟพร้อมแข็งแล้วหมุน170เปลี่ยนชีพ170สวัสดีคนดูด้วยนะครับ 15M โหอย่างตึงแพงแถววะ อีกทีผมจะไม่ดึงของออกมาใส่นี่ละเดี๋ยวจะเก็บไปเดี๋ยวอันเนี้ย ปล่อยไว้งี้เนี่ย เดี๋ยวจะเก็บหอมๆไว้ปั้นตัวใหม่ แต่ ID โอ้โอ้เยอะตา อ๋อ โอ้ย ขอหาชื่อเสียงสัก20,000หาชื่อเสียงสัก20,000เดี๋ยวค่อย มาดึง ห้องดินว่ะ เวลอ่อนขอไปเวลห้องดินว่ะ เนาะ เอาไปฟาร์มเวล
เราจะไปตอนไหนอะเธอ
ก็ตีเสร็จแล้วค่อยมาซื้อ เออไม่ได้เดี๋ยวต้องวอย โอ้เดี๋ยวดึก ถ้าไม่ติด เขาเรียกว่าควบคุมกิจการ สเกลก่อน ค่อยมาแล้วเด้อ เล่น ซาเล้งรับเพิ่ม <laughs> ซาเล้งรับเพิ่มผมไม่ได้ขายดิ ผมไม่ได้ขายดิคุณดับไฮโลแดกผมหมดแล้ว <laughs> ไฮโลแดกผมไปหมดแล้ว ตกใจ ตกใจคิดว่าใครล่อหัวกูแล้ว เบอร์นะ ID เนี้ย แล้วผมก็จะโยกของไปเลยไปเบอร์เลย แต่อันเนี้ยคือแต่คุณลาเฟลไอ้เหี้ยคูณผมหมดแล้ว <laughs> คูณผมหมดเกลี้ยงตับเลยเว้ย <laughs> 10 รางวัลนะ อย่าลืมนะครับอย่าลืม เงียบเหงาจังเลยวันนี้ วันนี้ไม่มีแว้นตีกันเหรอคุณนัท คุณสุปกรณ์ลงคนเดียวอะนะ ลงไหวเหรอวะ เอ๊ะถ้าผมเล่นเบอร์นะใช่ผมไปลงคนเดียวแล้วใช่ผมเล่นซอสมาร์ท กลัวไม่ไหววะของไม่มี ดูของ ระดับเบอร์เท้าเบอร์โห เสื้อหัว ไว้206แล้วเนี่ย ไปกัดแท็บเล็ตแม่งก็ โอ้ย เมื่อไรจะเก่ง ไอ้หัว แอบซ่านะเวลอะไรแอบซ่าอะไรผมไม่ได้แอบ ผมไม่ได้แอบเลยก็เวลเดียวผมว่าเวลนี่แหละ แอบซ่านะเวลอะไรแอบซ่าอะไรผมไม่ได้แอบ ผมไม่ได้แอบเลยก็เวลเดียวผมว่าเวลนี่แหละ ซา แล้ว เอ้าไอ้เหี้ยคุณบอลไม่โดนฆ่าเลยเหรอวะทำไมกูโดนฆ่าวะ โอ้จบเลยอ่ะ แล้วอยู่ตรงนั้นเป็นทางผ่าน ร่วมซะ จะได้มีอะไรสนุกสนุกทำกันจะได้ไม่เหงา แผ่นหาชื่อเสียงกันดีกว่า แล้ว โอ้ยมาซื้อ159เลยนะ เฮ้ยโหยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ร่วมซะ จะได้มีอะไรสนุกสนุกทำกันจะได้ไม่เหงา ติดปลายก็ 10,000K แล้วโหให้มันติดก่อนเถอะสาธุสาธุเลยจริงๆไอ้ถ้าติดอะ โอกาสแบบน้อยมากเลยนะเอาจริงๆถ้ามันติดนี่ อะไร กูทำแล้วอ๋อตืด โอ้ยเฮ้ย ตื้อ สวัสดีคนดูนะครับ เนี่ยอยู่เรโทรลงแค่ 2-3 พันก็ได้ปันสุกใช้แล้ว โต ได้ค่าขนมกินแล้ว ใช่ไหม แอบซ่านะเวลอะไรแอบซ่าอะไรผมไม่ได้แอบ ผมไม่ได้แอบเลยก็เวลเดียวผมว่าเวลนี่แหละ มันจะ drop ให้ผมไหมวะ นี่เหรอไม่ใช่เนี่ยตัวนั้นถือปืน ผมก็รู้แล้วว่าบอทมีนาย ถ้าไม่มีนายของไม่อย่างนี้หรอกโหนิกะอย่างงานมีฮอกอย่างงาน น่าจะเป็นบอทมีนายแหละ ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน
เช้านี้ข้าวของเยอะเลย ตรงเนี้ย
อีก182 182อ่ะ มันมีคนขายดาบนะ มีดดาบ เอ้ย
พรุ่งนี้เราจะไปแมคโครกันแล้วเนาะ
ไปก็ไปวันนี้แล้วไม่เหรอ
ไปแล้วเหรอ
ก็ไปเราไป แสงวันนี้ไง
เธอไม่ซื้อน้ำซอสเลยเหรอ
stream เสร็จ ลากแกนลากแกนเนี่ยสนุกนะ160แล้ว ครับบาย เฮ้ยผมขาดเสื้อว่ะ เอ้คุณราฟาเอลมีเสื้อไนท์ดำสักตัวไหม <laughs> ไอ้ไม่ในเมืองไม่มีคนขายเสื้อไนท์ดำเลยว่ะ โอ้จบแล้วเวลาเท่านี้เวลเท่านี้ยืนติดโอ้ยมาหาชื่อเสียงสวัสดีครับคุณสวัสดิ์สวัสดีตอนบ่ายครับ มาหาไปชื่อเสียงเว้ย <laughs> ชื่อเสียงมันน้อยน้อยกว่ามอนหรือไม่เท่ามอนอ่ะมันปิดมอนไม่ฮิตเดียวอ่ะดิมันจะ ลำบาก แล้วถ้าเวลเรื่อยมันก็ได้อยู่ อย่าใช้คำว่ามังดิ <laughs> อย่าใช้คำว่ามังดิโถ อาเม เฮ้ย M1 บวก3กูซื้อ M1 เอาส่วนไหนเหรอ สปิกกี้
เช้านี้ข้าวของเยอะเลย ตรงเนี้ย
ลองเล่นในเนไม่เก่งนี่ ได้แล้ว2ใบแล้ว สวัสดีคนดูนะครับ มีใครขายเสื้อในดำสักตัวไหมวะ ขาดเสื้อวะ เฮ้ยเหี้ยเอาขั้น 3M เลย วะเดี๋ยวผมไปดึง เดี๋ยวผม หาชื่อเสียงแป๊บนึงเดี๋ยวรอเวลก่อน เฮ้ยมาเล่นไป เฮ้ยโอ้ไวเกิน เราก็ไวเกิน 200ใบอะ200ใบไม่มาแล้วปูอะ แต่เวลมันขึ้นไงมันปิดมอนช้า มันปิดมอนช้าแล้วมันไม่ได้ตังค์ด้วย อยู่เนี่ยมันได้ตังค์มันปิดมอนไว คุณทุกคนนะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้สนุกกับซิลเลโทนะครับผมมาแล้ว ไว้ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวก็ ใช้ผมเพิ่งซื้อนี่มาด้วย auto pump มาด้วยดิ ได้ปะเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ปั้นตัวนี้แหละ1 2 2 9 8 4 9 4 กลับมา9 9 แสน
อันนี้ตังค์ด้วย
ตอนนั้นกว่ามี180,000เยอะแค่ดาบเล่มเดียว เราก็ว่างเกิน กงทอง ขอฟังซื้อของรถมาร์ทหน่อย ออกอย่างนี้เหรอกูต้องทำแบบนี้เหรอ กูต้องทำแบบนี้เหรอวะถึงจะออกได้วับหลุด นะครับ นี่ได้ตัวแล้ว ทำไมมันไม่เห็น EP วะ ครับ เอาไปขึ้นอะไรล่ะขึ้นมีดแกมปะ ทางฝั่งนั้นอะ เอาไปขึ้นมีดแกมไหมไอเล่มนั้นอะ สวัสดีคนดูนะครับยังไม่ไหวไปที่เดิมดีกว่า ได้เอาชื่อเสียงดีกว่า จบมอนช้าแล้วก็เปลืองมานาด้วย ดูไนท์ดิ ตอนนี้ไนท์เลือดเท่าไหร่เลือด 4,200 เนี่ย ไนท์เลือด 4,200 อ่ะดูดิ โดนสะกิดทีเดียวก็แตกกันเนี่ย สวัสดีคนดูนะครับ รู้สึกหิวข้าวแล้ว มี คนดึงตัวไปร่วมแก๊งร่วม แว้นเขา อาจจะมีประโยชน์กับเขามั่งก็ได้ เป่าอีก จะไปเลเนหรือจะไป Defender ดีวะ ไปเลเนหรือไป Defender ดี หลอกของในการฆ่าเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาเพราะหลอกมันเยอะในการฆ่า อ๋อน่าจะเอารายชื่อตรงนั้นอ่ะก๊อปรายชื่อตรงนั้นอ่ะเข้าไปใส่ในวงล้อแล้วมันเยอะอ่ะประมาณนั้นอ่ะได้หอมหอมเพิ่มเลย <laughs> ไอ้นี่ผมจะหมดแล้ว ลากแกนลากแกนเนี่ยสนุกนะ160แล้ว อยากได้ดาบ190นะจริง แต่ผมไม่ค่อยเห็นมีคนขายของเบอร์เลยนะ เห็นมีแต่คนขายของซอส นอกจากปูมีตัวอื่นไหมนอกจากปูก็มีไอ้ อาเบล เอ็ดเวิร์ดนี่น่าจะไล่กดบอทที่ไหนนะโทมัส ก็นิดนึงขอมีเท่ๆกับเขาสักอันหนึ่ง บริจาคเขามาเขาบริจาคให้มาดิ แล้วลำพังตัวเองไม่ได้หรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าจะปั้นตอนตัวไหน ปั้น ID ไหนเพราะว่า ID ตัวอะไรเนี่ย เสื้อมัน drop จากตัวไหนวะ 5M 1.5 คัตเตอร์ U B S G แมงป่องว่ะ นี่ ถูกผม131